โอเคทุกคนคือแบบเดี๋ยวเราก็จะแบบมาแอบเอากุญแจรถของคุณจิรายุแล้วก็แบบเดี๋ยวแบบไปให้คุณลำไย นายลองขี่ดิขี่เป็นไหม ขี่สนุกกว่า R15 นิดนึงไหม
ไปไหนมาลูกพี่
คนนั้นแหละ ไปเลย สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผม My Mesuan แล้วก็ คุณ นเรศโอเคทุกคนวันนี้นะผมเดี๋ยววันนี้ เราจะเอารถแบบแอบเอารถของคุณจิรายุเอาไปให้คุณลำไยขี่นะแล้วก็ไม่รู้ว่าแบบคุณจิรายุแบบถ้าออกมาแล้วแบบไม่เห็นรถบิ๊กไบค์ R3 ใหม่ของเขาคือแบบเขาจะตกใจไหมเขาจะอะไรไหมนะโอเคเดี๋ยวเบาๆครับผมตอนนี้คุณจิรายุก็ได้ตัดคลิปในสตูนะครับผมมาเดี๋ยวเราจะเอารถใหม่ของคุณจิรายุนะบิ๊กไบค์ R3 นะดูมาดูด้านหน้านะ นี่นะทุกคน R3 จริงๆนะครับผมซึ่งตอนนี้คือแบบผมไม่อยากเสียงดังอะไรนะตอนนี้คือเราต้องการกุญแจครับ
กุญแจ
นั่นแหละครับโอเคทุกคนไม่เป็นไรครับผมเดี๋ยวเราแบบคือจิรายุจะชอบวางกระเป๋าไว้แบบข้างๆนะคือเวลาเขาตัดคลิปเขาจะไม่ได้ดูกระเป๋าไงเดี๋ยวเราจะแบบไปอะไรนะ ไปจกกุญแจในกระเป๋าเนาะเดี๋ยวเราจะเอาแบบ เอาไปให้คุณลำไยขับอีกทีนะครับผมไม่รู้ว่าแบบจะเป็นอะไรไงนั่นแหละซึ่งแบบคือแบบเอาไปให้ขับนะแต่แบบอ๋อให้พอละครับนั่นแหละโอเคทุกคนเดี๋ยวเราจะต้องแบบไปจกกุญแจนะครับทุกคนโอเคเดี๋ยวเรามาดูเดี๋ยวผมจะให้คุณนเรศแบบไปแอบเอากุญแจในกระเป๋าคุณจิรายุนะไม่เป็นไรเขาตัดคลิปนี้เขาจะดูถึงหน้าจอแบบ
อาจจะไม่สงสัยมั้ง
ใช่มา โอเคทุกคนคือแบบเดี๋ยวเราก็จะแบบมาแอบเอากุญแจรถของคุณจิรายุแล้วก็แบบเดี๋ยวแบบไปให้คุณลำไยอีกทีหรือว่าแบบไปเซอร์ไพรส์คุณลำไยอีกที คุณลำไยนี่งงหมดแล้วนะทุกคนเดี๋ยวเราค่อยๆเข้าไป กุญแจจะชอบไว้ในกระเป๋า ลองดูก่อน โอเคทุกคนตอนนี้นะครับผมเราก็ได้กุญแจ R3 มาแล้วนะครับผมนี่ R3 ใช่ไหมครับ
ใช่
นี่ทุกคน เราได้นี่ดูกุญแจ
ดอกสีแดง
R3 จริงๆนะไม่ใช่กุญแจธรรมดานั่นแหละลองเสียบครับ มาทุกคนเดี๋ยวเราลองเสียบดูดินี่ยังไม่ต้องสตาร์ทนะเดี๋ยวมันดังเดี๋ยวเราต้องค่อยๆดันออกไป เฮ้ยทุกคนต้องโคตรเจ๋งทุกคนเดี๋ยวเราแบบจะค่อยๆดันออกไปนะครับผมเดี๋ยวเราจะไปหาคุณลำไยกันเลยเดี๋ยวขอเปลี่ยนชุดนิดนึงนะทุกคนแบบเราจะพาคุณลำไยเซอร์ไพรส์รถใหม่คันนี้นะครับผมของคุณจิรายุนะนั่นแหละแล้วก็ไปเที่ยวไกลๆเลยนะครับผมนั่นแหละเดี๋ยวเราไม่รู้ว่าคุณจิรายุตัดคลิปเสร็จออกมาคือแบบ รถผมหายไปไหนไม่มีประกันหายด้วยโอเคเดี๋ยวเราไปกันเลยไป มาโอเคทุกคนตอนนี้ผมเปลี่ยนเสื้อมาแล้วนะ แบบเดี๋ยวผมจะขี่อาวันตามคุณลำไยไปด้วยนี่แหละเดี๋ยวเราแบบเอานี่แหละไม่อยากพูดเยอะไปเดี๋ยวเราไปกันทุกคนมาโอเคทุกคนเดี๋ยวเราขับไปบ้านท่าลำไยกันนะผมมาเดี๋ยวแบบคนที่จิรายุจะรู้ตัวนะคือแบบต้องมีแบบเฮ้ยรถผมหายไปไหนไม่มีประกันหายด้วย มั้ง มาโอเคทุกคนตอนนี้นะครับผมเรามาดูคุณลำไยนะครับผมว่าแบบจะอยู่บ้านหรือไม่อะไรยังไงนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูครับผมตอนนี้เราอยู่ที่บ้านคุณลำไยนะโอเคทุกคนคือขอบอกเลยนะตอนนี้ไม่รู้ท่านลำไยได้ยินไหมอันนี้ก็คือรถปัจจุบันของคุณลำไยนะ นี่
<laughs>
โอเคทุกคนตอนนี้นะครับผมนี่คุณลำไยก็พร้อมกับรถใหม่3 เดือน
ไปไหมครับ
3 เดือน3 ชั่วโมงไหม
ใช่1 ชั่วโมงมั้งครับ
เนี่ยเอาไปใช้ได้เลย เขาบอกว่าเจ้าของที่ให้เช่านี่ก็แบบใจดี
เจ้าของใครครับ
เจ้าของนู่นอยู่ไกลรถใหม่ๆไงรถใหม่ๆนายลองขี่ดิขี่เป็นไหม ขี่สนุกกว่า R15 นิดนึงไหม ไหน
ต้องแปลอีกทีไหมครับ
ไหนลองดู <laughs> ไหนบาย ทุกคนก็ไม่อยากจะบอกครับคือแบบถ้าลำไยน่าจะอยากซื้อแล้วสักคันหนึ่งแหละมั้งครับผม
ยังชอบเลยครับ
แต่แบบคือไม่อยากจะบอกนะทุกคนคือแบบคุณลำไยชอบแบบเอาตังค์แบบไปเลี้ยงสาวครับ พูดเล่นพูดเล่นนั่นแหละโอเคทุกคนมาไหนลองขี่มาดูสิ แน่ เป็นยังไงบ้างครับรถใหม่คุณลำไยนี่ชอบไหมแต่อันนี้เช่ามา3 เดือนใช้ไปก่อนเนาะถ้าแบบชอบก็ส่งต่อเลย
ซื้อเลย
<laughs> ไม่ใช่ถ้าชอบก็จัดเลยโอเคไหมนั่นแหละคือความแรงความอะไรนี่เป็นยังไงบ้างเอาวันนี้ตามไม่ทันใช่ไหม
ครับ
คือแบบตอนนี้ท่านลำไยก็ชอบแล้วนะผมคือเอ๊ะ มา เป็นยังไงบ้างคุณลำไย feel การขับ
สบายมากครับ
สบายมากเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
นี่แหละครับเป็นของคุณแล้วครับ
ครับ 3 เดือน
วันนี้
3 เดือน
3 เดือน3 เดือน3 เดือนนะทุกคนไปโอเคทุกคนตอนนี้คือแบบเราก็ได้แบบจัดมอเตอร์ไซค์ให้คุณลำไยแล้วก็เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆนะครับผมไปลงเล่นน้ำนะตอนนี้เราก็มาที่อาบน้ำเย็นๆ
ขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะครับ
คุณครับคุณครับไป
ขอบคุณครับ ไปไหนครับ
โอเคงั้นทุกคนเดี๋ยวเราไปเล่นน้ำกันครับผมไปหรือว่าจะขี่ต่อ
ไม่แล้วครับ
ไปเดี๋ยวเราลงไปเล่นน้ำเดี๋ยวต้องกลับบ้านกันอยู่ไป โอเคทุกคนตอนนี้เราก็มากับพระถังสังจังไม่ใช่ครับ โอเคทุกคนเดี๋ยวเราแบบจะลงมาเล่นน้ำกันเลยนะครับผมเมื่อกี้ก็ขี่รถมาประมาณ40
ครับ
โลได้ใช่ไหม
ใช่ครับ
มาไป come on let's go คุณนั่นเลย
ไป ไม่
นายตีลังกาดูนะครับนายตีลังกาดูนะครับโอ้น้ำน่าจะเย็นน่าดูนะครับทุกคนไปลงเลยอย่าเยอะครับครับ <laughs> โอ้ทุกคน มาเดี๋ยวขอลงแล้วนะครับทุกคน มาโอเคนะครับทุกคนตอนนี้คุณเปิดไมค์แล้วยังครับ
ไม่ครับ
เปิดแล้วครับ มาโอเคทุกคนตอนนี้นะครับผมเราก็ได้เล่นอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วคุณลำไยผมขอบอกคุณนะตอนนี้ที่คุณมาขับอะเรายืมของไม่ใช่ยืมหรอกลักของจิรายุมา
เออเออ
ตอนนี้ตาคลิปอยู่บ้านไม่รู้ว่าแบบ
เออเออ
มีประกันรถหายหรือเปล่าไม่รู้จิรายุงง
เออ
นั่นแหละโอเคเดี๋ยวเราจะกลับไปส่งรถที่บ้านด้วยไหม
เออครับ
ไปค่ะ มาสนุกมาแล้วไม่เป็นไรไม่เป็นไรตอนนั้นจิรายุก็เอาวานไปขี่เล่นกับน้องสาวอยู่นั่นแหละตรงนี้ก็ พอดีกันครับผมโอเคทุกคนงั้นเดี๋ยวเราแบบกลับบ้านกันไป
ไปไหนมาลูกพี่ ลูกพี่
ครับ
ไปไหนมา
เชื่อครับ
ลูกพี่ช้าลูกพี่
ไม่หรอก
ลูกพี่
ไม่ยืมรถใหม่ไปไงเมื่อกี้
โอ้ยืมไปได้ครับผมจะกลับบ้านนี่ไม่มีรถเลย
นี่ไงครับ
ไม่รู้ว่าใครเอาไปเมื่อกี้ผมถามลุงเขาก็ไม่บอกอะไร
ไม่เห็นกุญแจอยู่ตรงที่รถอ่ะ
ไหนบอกว่าจะ
ผมไม่ได้เสียบไว้นะ
ให้ขับปูนสัตว์เดือนไม่ใช่เหรอครับ
ผมจำได้ว่าผมไม่ได้เสียบไว้นะกุญแจ
อ้าวใกล้แล้วเหรอครับเนี่ย
ผมใส่ไว้ในกระเป๋าหรือเปล่า
โอ้ โดนแกล้งแล้วโดนแกล้งแล้ว
ไม่ได้แกล้งอะไร
อะไรคุณพี่
ไม่ไหวเลยลูกพี่ขอครู
เหรอ
บอกผมว่าอันนี้
ไม่ถ่ายคลิปเฉยๆเนี่ยไม่มีคอนเทนต์ลง
ผมให้ขาดเลยบอกว่า
อ๋อ
แล้วทุกคน
อันนี้ลูกพี่บอกว่าซื้อให้
ไม่ใช่ครับลูกพี่บอกว่าให้เช่าขาดเลยนะครับ
แล้วขับไปได้ไงเมื่อกี้มีใบสัญญาเช่าอะไรไหมลูกพี่ให้ดูอะไรไหม
ไม่รู้คุณลำไยขี่อย่างเดียว
คุณลูกพี่
โอ้
ไม่รู้ก็เห็นมา
คุณลูกพี่ให้กับผมขาดนะ
รถนี้ผมก็ไปผ่อนมายังไม่ได้เดือนเลย
นั่นไง โอ้ดู
ถ้าล้มมาเนี่ยจะทำยังไงเนี่ยล้มมานี่เปลี่ยนชื่อเลยนะหลวงพี่
ลูกพี่นะ ไม่ใช่ลูกพี่นะลูกพี่นะลูกพี่ต้องเปลี่ยนนะ
เปลี่ยนชื่อเลยนะ
อะไรไม่เป็นไรอันเนี้ยมันไม่ล้มไง
โอ
ไม่ล้มอันนี้
้
สรุปแกล้งใช่ไหมครับเนี่ย
แกล้งอะไรไม่ได้แกล้งอะไรก็เนี่ยเช่าจริงๆ
ชอบจริงๆแล้วทำไมไม่บอกเจ้าของก่อนครับ
ใช่กุญแจผมก็ไม่ได้
ไม่กุญแจเห็นมันอยู่ในนี้อ๋อ
ไม่ใช่ผมไม่ได้ไว้อย่างนี้กุญแจผมไว้ในกระเป๋าผมจำได้
แรงแรงคุณทำกับผมแบบนี้ไม่ได้นะ
ไม่เติมน้ำมันเต็มถังให้ละลุงใหญ่เติมให้ละ
ใช่แล้วไหนดูสิ
ใช่ครับใช่ครับ
ไม่ใช่เมื่อวันนี้ผมเติมนี่มาอยู่นี่ไม่ได้เติมใช่ไหมลูกพี่
เธอเสร็จแล้วครับ
เติมแต่แบบเนี่ย
ไม่ได้เติมเนี่ยดู
มันกินน้ำมันเยอะนะ
เจอแค่
ไม่ได้กิน
เดี๋ยวก่อนแป๊บนึงเดี๋ยวไปหาอะไรกินแป๊บนึง
รถผมอะประหยัดน้ำมัน
โอ้
หิวแป๊บนึง
อ่า
แป๊บนึงหิวหาอะไรกินก่อน
อ้าว
อ้าวลูกพี่หายแล้ว
หายแล้วโดนแล้วหลวงพี่อะโดนแล้วผมก็โดนแล้วเนี่ย
โดนแกล้งแล้ว โอ้โอ้
น้ำมันก็ไม่เติมให้ด้วยเนี่ย
ใช่ครับ50 บาทครับ
โอ้ 50 ใช่เหรอ
ใช่ครับ
โดนแล้ว
โดน
แล้วหลวงพี่ไปถ่ายคลิปที่ไหนแล้วมันลงไหมเนี่ย
ลูกพี่ให้เช่าขับครับ
เช่ายังไงไม่เข้าใจ
ไม่เข้าใจหรอกครับ
โอ้ลูกพี่นี่ยังไงไม่รู้น้ำมันก็ไม่เติมให้
ไม่รู้เหมือนกันครับไปไทยที่กันลูกพี่
โอเคโอเคเดี๋ยวผมจะกลับบ้านแล้ว
เข้าใจครับเชิญครับหมวกกันน็อกผมครับ
กระเป๋าก่อน
หมวกกันน็อกผมครับโอ้โดนแล้วครับโอเคทุกคนครับตอนนี้ผมโดนแกล้งแล้วครับผมต้องกลับบ้านแล้วครับ